ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไอรีนด้วยนะคะ
สวัสดีครับไอริน แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ใกล้วันเกิดลูกสาวละ ใกล้ครบ5 ขวบแล้วนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นของขวัญของคุณแม่เขานะครับ เป็นคันนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราได้รับนะ นี่ผมก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่เขาจะเป็นตัวรถมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ในคู่มือเขามีแนะนำวิธีการประกอบมาด้วยนะฮะนี่มีสวิตช์ เท้าเหยียบคันเร่งอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามจริงครับสีนี้ อันนี้ อุปกรณ์นะครับ ได้มีตัวนี้ หนึ่งตัวนะครับ แผงหน้าปัดนะครับ พร้อมสาย ก็จะมีกล่อง อันนี้ กล่อง2ชิ้นนะครับ นี่ กล่อง2ชิ้น กล่อง2ชิ้นนะฮะ ก็จะเป็น บังโคลนหน้า เดี๋ยวเราจะประกอบกันเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาต่อกันเลยนะครับ นี่มีชุดนี้ บังโคลนหน้านะครับ แล้วก็มีชิว อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะ มันแยกกันมาเดี๋ยวค่อยดู ก็อันนี้เป็นชุดล้อเสริมหรือเปล่า น่าจะล้อเสริมนะครับ แล้วก็ชุดล้อหน้า กระจกนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวชาร์จนะครับ ที่ชาร์จแบต แล้วก็ชุดน็อต ก็จะมีแนะนำวิธีการบำรุงรักษารถมาให้ ดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือ ประกอบ มา เดี๋ยวเราลองประกอบกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห นะครับ ขั้นตอนที่1เขา ให้ใช้ ประกอบล้อหน้าเลยนะครับ บังโคลนใส่ ก็บังโคลนตัวนี้ ใส่เลยนะครับ เอาด้านนี้ลงไปได้เลย นะครับ ได้แล้ว แล้วก็เอาไปใส่ตัวรถนะครับ ขั้นตอนที่2มาครับลุยต่อขั้นตอนที่2สวมเข้าไป สวมเข้าไปเลย อ๋อเอาจุกออก เดี๋ยวนะครับ ดึงจุกด้านบนออกด้วย เอาใหม่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับผมทุลักทุเลหน่อย ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เขาให้ต่อแผงข้างบนเลยนะครับ ต่อแผงหน้าปัดเลยนี่ กับวงจรเขานะครับ ใส่จุกไปก่อนแล้วกันใช่ไหมใส่จุกกลับไปก่อนนะครับ ใช่ไหมใส่จุกกลับไปก่อน ไขน็อตออกนะครับตรงนี้ ไขคลวงไขคลวง ตรงคอนี่เขามีน็อตล็อกไว้นะครับนี่ ช่องชาร์จ USB เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีเพลงมีอะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปหาไขควงก่อนนะ โอเคนะครับเมื่อเราไข น็อตออกไปแล้วนะครับจุกนี้ เขาเอาออกนะครับถ้าใส่ไว้มันใส่สวมลงไม่ได้ สวมลงไม่ได้นะครับมันจะมีรูอยู่เดี๋ยวเราใส่ลงไปก่อนเลยนะ สวมไปก่อนเลย และส่วนสายไฟ เราก็ต่อให้มันสีเดียวกันนะครับ สีเหลืองกับสีเหลืองสีแดงกับสีแดงต่อเข้าไปได้เลยนะฮะ เดี๋ยว นี่เป็นน็อตตัวที่เราถอดมานะครับ นำขันใส่ช่องเดิมนะครับแล้วมันก็จะล็อกกับคอพอดี เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับก็ขยับขยับ ขยื่นขยื่นให้มัน ลงรูนะครับน็อตมันจะจมลงไป ครับโอเคแล้วก็นำ สีเดียวกันมาต่อให้มันดังแป๊กนะครับกด ค่อยๆกดนะครับมันจะดังแป๊กเลยนะครับ ถ้ามันไม่ดังเราหมุนขยับขยับหมุนหมุนมันหน่อยนะฮะ อย่าไปฝืนมันนะครับเดี๋ยวมันจะหักเพราะมันสวมเข้าก็สวมเข้าได้เลยนะ โอเคครับขั้นตอนต่อไปเหมือนเขาไม่ได้ล็อกเบาะไว้นะครับเราถอดเบาะออกมา แล้วก็ ต่อขั้วแบตเตอรี่ใช่ไหม เนี่ยมันต้องต่อกับขั้วนี้ป่ะครับ เดี๋ยวนะนี่ นะครับมันจะเจอขั้วว่างอยู่หนึ่งขั้วนะครับ เสียบเข้าไปเดี๋ยวตรงเนี้ย นี่ครับขั้วที่ว่างเหลือขั้วสุดท้ายพอดี ชึบ ชึบชึบ โอเคนะครับที่ดันเข้าไปเลย เรียบร้อย เก็บสายหน่อยเอาแอบลงไปตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้ งานสวยมาก เอาปิดครับ ชึบ จริงมันผมคิดว่ามันต้องมีน็อตตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้ผมไม่เอามาจากซองเขานะครับ แต่ไม่รู้จะขาดเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ นี่ระบบน่าจะทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอลองเทสหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันต่อหมดแล้วในแบต เสียงอย่างแรง เด็กหลับไปด้วยครับตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวนะ ทำไมมอเตอร์ยังไม่ทำงานนะแต่ไฟฟ้าทำงานหมดแล้ว เดี๋ยวเทสเสียงหน่อย โอ้ โอ้มีเพลงด้วยนะ
Music mode.
เนาะอ๋อ โอเคนี่ก็เป็นลูกเล่นของเขานะครับอ๋อนี่ก็เป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลัง แต่ว่าเดี๋ยวนะ มีไฟ โอ้สวยงาม ไฟติดนะครับไฟหน้าระบบไฟโอเคสองข้าง โอเค นะครับต่อครับเรา โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ ล้อพักกลางของเขานะครับใช้น็อตตัวเล็กนะครับขัน สี่มุมเลย เนี่ยมันมีน็อตตัวน้อยๆอยู่นะ ขันให้แน่นนะ แล้วก็มันจะมีล็อกตรงกลางก็ใช้น็อตยาวนะครับลองดู โอเคนะครับอันนี้ก็น็อตยาวๆเก็บมันหน่อยนะครับ มันก็จะแน่นปึกเลยนะครับ นี่ตัวรองกลางของเรา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมรู้แล้วว่าคืออะไรนะครับ นี่มันสวมกับบังโคลนหลังนะครับ นี่แล้วก็น็อตขันล็อกเข้าไปได้เลย โอเค จึ๊บ นี่ครับมี เป็นการติดตั้งกล่องนะครับ อันเนี้ยของผมของเรามีชิวด้วยนะครับชิวมันต้องสวมเข้าไปตอนเนี้ย ตอนที่ใส่กระจกนะครับสวมคล้องเข้าไปพร้อมกันแล้วก็ใส่กระจกเพื่อกดทับนั้นในแบบมันไม่มีผมก็ลืมไปนะครับ เดี๋ยวค่อยรื้อใหม่เนี่ยฮะ แล้วก็เอาน็อตล็อกให้ตรงกันนี่ก็เสร็จแล้ว ก็เล่นได้แล้วครับผมโอเค